ประเด็นคดีความยังไม่หมดนะครับกับกรณีของเจ๊อ้อยกล่าวหาว่าทนายตั้มฉ้อโกงเงินไป เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทวันนี้เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเป็นวันที่สองต่อเนื่องกันพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ให้ตังโดยเสน่หาครับ นางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือว่าเจ๊อ้อยเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเป็นวันที่สองกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามกรณีโอนเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทให้กับทนายตั้มที่ทนายอ้างว่าให้โดยเสน่หานะครับแต่ทางเจ๊อ้อยยืนยันนั่งยันเลยครับว่าเป็นการชักชวนลงทุนทำธุรกิจหวยออนไลน์ไม่ได้ให้โดยเสน่หา ด้านนายสมชาติพินิจอักษรทนายความเผยว่ารายละเอียดการให้ปากคำอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมดแล้วส่วนข้อหาที่จะดำเนินคดีกับคู่กรณียังไม่สามารถแจ้งได้แต่ยืนพื้นในข้อหาฉ้อโกง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเป็นข้อหาแรก สำหรับเรื่องเงินที่อีกฝ่ายบอกว่าให้มาโดยเสน่หายืนยันอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ ขณะที่ยอดเงินอื่นๆจะมีการดำเนินคดีหรือไม่ก็ให้เป็นความเห็นของพนักงานสอบสวน ส่วนทนายตั้มจนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้เรียกตัวมาพบพนักงานสอบสวนเพราะว่ายังสอบปากคำเจ๊อ้อยไม่แล้วเสร็จตำรวจยืนยันว่าหากสอบสวนผู้เสียหายครบถ้วนพิจารณาพยานหลักฐานสมบูรณ์แล้วหากพบว่าเข้าข่ายความผิดข้อหาใดตำรวจจะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนครับ